อ่ะโอเคครับตอนนี้หกนาทีโอเจ็ดนาทีพอดีนะครับฉะนั้นวิชา ประวัติศาสตร์ออนไลน์นะครับสิ่งที่คุณครูสอนนะครับสิ่งที่คุณครูใช้เป็นหลักการสอนเนาะของครูหนุ่ยนี่ครูหนุ่ยจะสอนในรูปแบบตั้งคำถามและหาคำตอบฉะนั้นวันนี้เรื่องยุคสมัยน่ารู้ครูได้ตั้งคำถามขึ้นมาแล้วไปดูคำถามกันเลยครับ นี่คือคำถามนะครับหรือใบงานที่สองของเรานะครับคำถามที่ครูตั้งขึ้นนะครับหรือใบงานที่สองของเรานะครับมีอยู่สี่ข้อสี่คำถามนะครับที่ครูตั้งไว้แล้วเราจะมาหาคำตอบกันเราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับมาดูคำถามก่อนนะครับข้อที่หนึ่งก็สมัยก่อนประวัติศาสตร์คืออะไร สมัยก่อนประวัติศาสตร์คืออะไร อ่านี่คำถามข้อที่หนึ่งนะครับคำถามข้อที่สองสมัยยุคประวัติศาสตร์เป็นแบบไหน สมัยยุคประวัติศาสตร์เป็นแบบไหน อ่าคำถามที่สามครับสมัยก่อนประวัติศาสตร์แยกออกได้อีกกี่ยุคอะไรบ้าง คำถามที่สี่ครับสมัยยุคประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นกี่ยุคอะไรบ้าง อ่าฉะนั้นสี่คำถามวันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้และอธิบายไปพร้อมๆกันนี่คือใบงานที่สองของป สี่ ถึงม สาม นะครับสำหรับวิชาออนไลน์ครูนะครับถือว่าเก็บคะแนนนะครับเรามาดูกันเลยนะครับข้อที่หนึ่ง ข้อหนึ่งกับข้อสองถ้านักเรียนจำได้ในวัน อังคารที่คุณครูสอนไป ข้อหนึ่งกับข้อสองจะอยู่ในคำตอบของข้อที่ห้า เพราะครูถามว่า ประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นกี่ยุค ครูจำได้นะครับคำถามข้อที่ห้าของใบงานที่หนึ่ง ครูถามไว้ว่า ประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นกี่ยุคนะครับคำตอบก็คือ สองยุค หนึ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์และสองสมัยยุคประวัติศาสตร์ นะครับผม ฉะนั้นแบ่งออกเป็นสองยุคสองสมัย นะครับฉะนั้นวันนี้เรามาเรียนเรื่องยุคสมัย เพราะในวันนี้พอเรามาเรียนเรื่องยุคสมัย คำถามข้อที่หนึ่งมันถามมาเลยว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์คืออะไร อ่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์คืออะไรเดี๋ยววันนี้คุณครูอ่าอยู่กับน้องโอมน้องโอมดูคอมเมนต์ให้ครูเรื่อยๆนะถ้ามีคำถามอะไรขึ้นมาให้ให้รีบถามครูนะเพราะครูจะออกจากเครื่องนี้เนาะโอเคครับเรามาดูคำถามข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับตอนนี้นักเรียนสามารถเตรียมตัวบันทึกไว้เลยนะครับเตรียมตัวจดบันทึกไว้เลยเด้อเพราะว่าครูออกจากไลฟ์แล้วนะครับต่อไป ครูจะเริ่มในการสอนนะครับเรามาดูกันครับสมัยก่อนประวัติศาสตร์คืออะไรนะครับสมัยก่อนประวัติศาสตร์คือ สมัยที่ยังไม่มีตัวอักษร อ่า ก่อนประวัติศาสตร์ก็คือสมัยที่ยังไม่มีตัวอักษร นะครับยังไม่มีตัวอักษรใช้บันทึกเรื่องราว นะครับสมัยนั้นไม่มีตัวอักษรยังไม่ได้คิดค้นตัวอักษรยังมนุษย์เราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยยังไม่มีอักษรใช้ยังแบบคุยกันบูวิว่าไปอยู่แบบอ่า คือยุคนั้นนะครับยุคนั้นยังไม่มีตัวอักษรใช้นะครับ อ่า ถามว่าถ้ายังไม่มีตัวอักษรใช้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสมัยนั้นเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็คือนักโบราณคดีศึกษาเรื่องราวสมัยก่อนประวัติศาสตร์นี่จาก หลักฐานได้มาจากที่อยู่อาศัย ของคนสมัยนั้นนะครับของมนุษย์สมัยนั้นนะครับของมนุษย์สมัยนั้นนะครับ ฉะนั้นคำตอบของข้อหนึ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์คืออะไร คำตอบคือสมัยก่อนประวัติศาสตร์คือสมัยที่ยังไม่มีตัวอักษรใช้ โดยนักประวัติศาสตร์ศึกษาเรื่องราวจากที่อยู่อาศัยและหลักฐานทางโบราณคดี อ่าอันนี้คือคำตอบของข้อหนึ่ง นะครับผมต่อไป ข้อที่สองครับข้อที่สองสมัยยุคประวัติศาสตร์เป็นแบบไหน อ่าสมัยยุคประวัติศาสตร์บัดนี้เป็นแบบไหนก็ตรงข้ามกัน ตรงข้ามกับก่อนประวัติศาสตร์ตรงข้ามอย่างไร สมัยก่อนประวัติศาสตร์คือไม่ยังไม่มีตัวหนังสือใช้เนาะยังไม่มียังไม่มีตัวหนังสือใส่อ่าถ้าก่อนประวัติศาสตร์แต่ถ้ายุคประวัติศาสตร์นี่คือตรงข้ามกัน คือยุคที่มนุษย์มีตัวหนังสือใช้แล้วมีตัวอักษรใช้แล้ว อืมมีการจดบันทึกเรื่องราว นะครับ ตรงข้ามกันแค่นั้นเองครับคำตอบคือตรงข้ามกัน ข้อหนึ่งยังไม่มีตัวอักษรใช้ศึกษาจากโบราณคดีหรือแหล่งที่อยู่อาศัย ส่วนข้อสอง สมัยยุคประวัติศาสตร์เป็นแบบไหน มีตัวหนังสือใช้แล้ว มีการบันทึกเรื่องราวคนสมัยก่อนนี่บันทึกเรื่องราวไว้แล้ว ไว้ที่ไหน ผนังถ้ำ ใบลาน หลักศิลาจารึก โขดหินแผ่นหิน หรือ แผ่นโลหะ นะ นี่คือคำตอบของข้อสอง ส่วนข้อหนึ่งยังไม่มีตัวอักษร ส่วนข้อสองมีตัวอักษรใช้แล้ว อืมมานี่ไปเบิ้งข้อสามไปเร็วนะครับไปเร็วเดี๋ยวค่อยทวนกันนะครับเดี๋ยวค่อยทวน ข้อสามสมัยก่อนประวัติศาสตร์แบ่งออกได้อีกกี่ยุค อะไรบ้าง ถ้าคำถามแบบนี้มีกี่คำตอบครับ ถ้าคำถามแบบนี้เราจะต้องตอบกี่คำตอบครับ สองคำตอบนะครับถ้าคำถามแบบนี้ถ้านักเรียนเจอคำถามแบบนี้เราต้องคิดและต้องตอบสองคำตอบนะครับ สมัยก่อนประวัติศาสตร์แยกออกได้กี่ยุคอันนี้มาแล้วหนึ่งคำตอบ อะไรบ้างนั่นคือคำตอบที่สองต้องอธิบายนะครับผมอันนี้คือ อ่าหลักการของมัธยมนี่ต้อง ต้องเอาหลักการไปใช้เด้อลูกเด้อต้องคิดวิเคราะห์เออคำถามนี้มันมีกี่คำตอบเอาให้มันละเอียดนะครับในคำถามข้อสามมีอยู่สองคำตอบนะครับเรามาตอบก่อน สมัยก่อนประวัติศาสตร์แบ่งออกได้กี่ยุค สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับแบ่งออกได้สองยุค ก่อนประวัติศาสตร์แบ่งออกได้สองยุค อะไรบ้าง บาทนี้อะไรบ้าง หนึ่ง ยุคหิน จดเลยนะครับหนึ่งยุคหิน สอง ยุคโลหะ อ่าก่อนประวัติศาสตร์แบ่งออกได้สองยุค คือยุคหินและยุค โลหะ อ่า ยุคหินและยุคโลหะอันนี้คือคำตอบต่อไป อธิบายในคำตอบนะครับอันนี้จะจดก็ได้หรือไม่จดก็ได้แต่ต้องฟังให้รู้นะครับเผื่อมันมีคำถามย่อยในข้อสอบปลายภาคของวิชา ประวัติศาสตร์ของครูนะครับยุคหินยังแบ่งย่อยออกได้อีกนะครับแบ่งย่อยออกเป็นอีกสามสมัยของยุคหินนะ มีหินเก่า หินกลางและหินใหม่ หินนะครับ <laughs> นักเรียนไม่ต้องหัวเราะนะครับออกคำว่าหินนะครับอ่า นักเรียนหัวเราะกลัวครูออกคำผิดบ่เหรอคือหัวเราะมาเหรอ ไม่ผิดครับหอ อีนอหินนะครับยุคหินเก่าหินกลางและหินใหม่นะครับยุคหินเก่าเป็นแบบไหนยุคหินเก่าก็คือมนุษย์นี่ เอาหินนะใช้เป็นอาวุธล่าสัตว์นี่แหละใช้เป็นอาวุธเอาเอาหินมาทำเป็นอาวุธยุคมนุษย์หินน่ะนะเราเคยดูการ์ตูนไหมมนุษย์หิน เฟนโตรนอย่างนั้นน่ะเห็นอยู่บอกเคยเบิ่งอยู่บอกนั่นแหละนะกระยุคหินเก่าอันนั้นยุคหินเก่าคือมนุษย์ยังไม่ยังบ่ได้ใส่เสื้อผ้าหน้าแพยังเอาหินน่ะมาทำเป็นอาวุธอยู่ในยุคหินเก่าน่ะ ก็จะเป็นแบบหยาบๆนะนะความหมายก็คือทำเป็นอาวุธทำหอกทำหยังกับทำแบบหยาบๆอยู่ก็ยังไม่ได้เป็นรูปลักษณ์ที่ยังมียังไม่มีคมมากนะนะก็คือเอาหินมากระเทาะอ่าเปลือกนั่นเปลือกนี่กินอยู่คนในยุคนั้นคือมนุษย์ยุคนั้นก็คือเอาหินน่ะมากระเทาะคำแม่นั่นบ้านเฮากับบักกะบกจะเอาหินมาทุบบักกะบกกินเนี่ยรู้จักใช้หิน เป็นเป็นเป็นรู้จักเริ่มรู้จักเอาหินน่ะมาทำเป็น อ่ามาทำเป็นอาวุธหรือมาทำเป็นของใช้เล็กๆน้อยๆแต่ยังไม่ละเอียด นะครับพอมา ยุคหินกลางยุคหินกลางนี่เริ่มเริ่มนำหินมากระเทาะกันเริ่มมีคมขึ้น เริ่มทำให้หินน่ะมีคมขึ้น เริ่มรู้จักนำหินมามัดใส่ไม้ แทงแต่ก่อนนั้นแต่ยุคหินเก่านี่ยังไม่รู้จักเอาหินมามาใส่มัดใส่หมกใส่ไม้ยังบ่รู้คือเอาหินมาทุบกระทบกระเทาะกระแทะกระทะไปอยากกินเต้าก็เอาหินทุบกระดองเต้าโจกกินอ่าสมัยนั้น เออพอมาหินกลางรู้จักแล้วว่ามันต้องแหลมต้องคม แต่ก็ยังไม่เนียนแต่ก็ยังไม่เนียนนะครับแต่ก็ยังไม่เนียนพอเข้าสู่ยุคหินใหม่มันนี่พอยุคหินใหม่นี่เริ่มเนียนมันเริ่มทำให้เป็นรูปลักษณะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเริ่มหูจักสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเริ่มเฮ็ดเป็นรูปเป็นทรงเริ่มเฮ็ดมีการอ่า สอกการสานยังเกิดขึ้นจังสินะเริ่มมีแบบอ่าเริ่มมีแบบเอาหนังสัตว์มาใส่เป็นเสื้อเป็นผ้าอะไรแบบนี้นะเอาหนังสัตว์มาห่อหุ้มกายเริ่มรู้จักล่าสัตว์เริ่มรู้จักเป็นอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะนะมนุษย์ในยุคนั้นนะครับยุคหินใหม่แล้วก็เริ่มมีการนำเหล็กนำสำริดมาใช้นะครับแต่ก็ยังยังยังไม่แพร่หลายก็ก็นั่นก็ก็ก็มาเริ่มต้นคาบเกี่ยวกันนะครับคาบเกี่ยวกัน พอยุคโลหะวันนี้ยุคสำริดยุคโลหะ คนก็เริ่มนำหินนำหยังนำนำอ่าเริ่มเปลี่ยนจากหินมาใช้เหล็กเอาเหล็กมาลนไฟมาทุบมาตีเป็นมีดเป็นผ้าเริ่มเริ่มมีเครื่องจักสานเกิดขึ้นในยุคนี้นะครับโอเคอ่าผ่านไปนะครับในข้อสามก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับหมายถึงข้อสี่บัดนี้ข้อสี่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นกี่ยุค อะไรบ้าง อ่ายุคสมัยก่อนอายุคสมัยประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็นกี่ยุคอะไรบ้าง ยุคสมัยประวัติศาสตร์บัดนี้ยุคสมัยประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นกี่ยุค สามยุคเหมือนกันครับสามยุคเหมือนกัน คือ ยุคโบราณ แล้วก็ยุคกลาง แล้วก็มา ยุคใหม่ เอออันนี้แบ่งแบบทั่วโลกทั่วโลกแบ่งแบบนี้นะครับทั่วโลกจะแบ่งกันแบบนี้ยุคโบราณ ยุคกลางและยุคใหม่อันนี้คือตอนตอนที่เรามีตัวหนังสือใส่แล้วตอนที่เรามีภาษาเว้าสื่อสารกันมีตัวหนังสือใส่แล้วนะครับคือยุคประวัติศาสตร์นี้มีตัวหนังสือใส่แล้วรู้จักบันทึกอักษรลงในใบลานแล้วรู้จักบันทึกอักษร ในผนังถอกผนังถ้ำแล้วนะครับเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วแต่สมัยหินนั้นยังไม่รู้จักบันทึกอักษรแต่เพชรเป็นแค่ภาพนะครับแต่ถ้าสกลนครเรามีถ้าสกลนครถ้านักเรียนได้ไปเที่ยวนะครับแต่ถ้านักเรียนไปเที่ยวตามเส้นประวัติศาสตร์เนี่ยถ้านักเรียนไปเที่ยวนะครับบ้านครูเด้อภูพานบ้านครูนะครับภูพานบ้านครูนะครับภาพเขียนสีประวัติศาสตร์นะครับอยู่ภูพานนะครับอยู่ภูพานนะครับอยู่ภูพานมีนะครับอยู่ภูพานมี พิมพ์เข้าไปใน Google ว่าภาพเขียนสีประวัติศาสตร์ภูพาน ขึ้นเลยนะครับมันจะปึ๊บให้เราดูเลยนะครับเราไปศึกษาต่อได้ที่ Google เด้อลูกเด้อบ้านครูมีแหล่งท่องเที่ยวอ๋อประวัติศาสตร์ของคนในยุคสมัย ก่อนประวัติศาสตร์นะครับเพราะยังไม่มีตัวหนังสือเป็นเพียงแค่ภาพวาดเป็นรูปสัตว์รูปภาพวาดเขียนสีประวัติศาสตร์นะครับอยู่ภูพานมีนะครับอยู่ภูพานมีนะครับ อ่าอธิบายวันนี้จะจดก็ไม่จดก็ได้นะครับตอนนี้ครูจะอธิบายนะครับยุคโบราณนะครับยุคโบราณเออยุคโบราณนะครับ ยุคโบราณก็คือ เริ่มตั้งแต่มนุษย์ตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง มีคำถามไหมครับอย่าเพิ่งก็ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูไปเรื่อยๆนะครับ ยุคโบราณก็คือยุคที่ มนุษย์รู้จักตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง ก็คืออยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนรู้จักสัมมนากันรู้จักตั้งเป็นหมู่บ้านนั่นสินะเป็นชมเป็นชนเผ่าอะรู้จักว่าตั้งเป็นชนเผ่าเออชนเผ่านั่นเด้อชนเผ่าอินเดียแดงเด้ออันนั้นชนเผ่าอ่านั่นเด้ออันนี้ชนเผ่านี่เด้อรู้จักเป็นชนเผ่าชนเผ่า ก็เหมือนกับเรานี่เราอยู่บ้านหนองล้านนะครับชนเผ่าผู้ไทยเห็นไหมก็กลุ่มผู้ไทยก็อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นเหล่าอ่าเป็นเหล่าขึ้นมารู้จักอยู่กันเป็นเป็นเหล่าเป็นกอรู้จัก อ่าอยู่กันเป็น ส่วนสุ่มแนวแนวมีภาษาเว้าเป็นแนวเดียวกัน นะครับอันนี้คือยุคโบราณมีอักษรใส่มีอารยธรรมของไผมัน นะครับมีการมีอารยธรรมมีประเพณีของไผของมันอ่าอันนี้คือยุคโบราณนะครับยุคโบราณ สิ้นสุดยุคโบราณลงตรงไหนตรง ราชอาณาจักรโรมันล่มสลายนะครับอันนี้เราเรียนไปศึกษาต่อนะครับราช ยุคที่ อาณาจักรโรมันนะครับอาณาจักรโรมันล่มสลายนะครับยุคนั้นก็หายไปก็เข้าสู่ยุคกลางยุคกลางเป็นแบบไหนยุคกลางก็คือยุโรปนะครับยุโรปยุโรปยุโรปตกอยู่ภาคใต้การปกครองของเผ่าต่างๆนะครับศิลปวิทยากรที่เคยเจริญรุ่งเรืองยุค อันนั้นก็ชะงักลงไปนะครับปีคริสตศักราชที่หนึ่งสี่ ห้าสามนะครับย้อนไปหนึ่งสี่ห้าสาม ยุคที่ โรมันล่มสลาย ยุโรปถูกชนเผ่าครอบงำ นะครับยุคนั้นนะครับยุคกลางขึ้นมาก็มนุษย์ก็รู้จักพัฒนารู้จักแบบ ขาล่างส้นเผาเอียงกันแล้วนะครับผมพอมายุคใหม่เด้ ยุคใหม่ก็เริ่มต้นยุคยุโรปฟื้นตัวนะครับยุโรปฟื้นตัวก็คือตะวันตกก็ฟื้นโตขึ้นมายุคกรีกนะครับยุคเป็นกรีกนะครับยุคนั้นนะครับยุคนั้นขึ้นมาก็มี น่านน้ำที่เกิดขึ้นมีน่านน้ำไม่มี โคลัมบัสนะน่านน้ำอเมริกาอเมริกาก็เกิดขึ้นนะครับในยุคยุคใหม่นะครับก็มีอเมริกาเป็นทวีปทวีปก็เริ่มขึ้นมานะครับเริ่มขึ้นมานะครับ ก็ยังมีสงครามอยู่นะครับในยุคใหม่ตรงนั้นน่ะในยุคนั้นก็ยังมีสงครามสงครามล้างเผ่าพันธุ์นะครับเราเคยดูหนังอยู่ไหมใครที่ชอบเป็นสายหนังสายมูฟวี่นะจะรู้อยู่มันจะเป็นสงครามมาก็จะนำอย่างเขาเอิ้นว่าน้ำขาน้ำแกงกันล้างเผ่าพันธุ์กันเสื้อแสงแนงแนวอันนี้นะหาแบบเขาเรียกว่าแบบ อ๋อมึงจะได้ดีกว่าไม่ได้กูต้องดีกว่าอันนี้ต้องดีกว่ามึงจะได้ดีกว่ากูไม่ได้อย่างนี้สินะเผ่านี้ต้องเหนือกว่าเผ่านี้เผ่านี้ต้องได้กว่าเผ่านี้ยังมีแบบนั้นอยู่ นะครับยังมีแบบนั้นยังไปกันแบบนั้นอยู่นะครับในยุคใหม่